เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆกำลังเปิดสปอยหนังดูอยู่ใช่ไหมคะ เปิดเลด้วยสิ กรอบอร่อย จะดูหนังเรื่องไหนเนี่ยก็ฟินขึ้นไปอีก ดูสปอยหนังทั้งทีขาดเลได้ไง อยากได้เลเหรอ คลิกลิงก์ด้านล่างเลย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไป 4-5 วันเลยทีเดียว เนื่องจากติดงานแต่งงานของเรา2คนนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ย และในคลิปนี้เราก็จะมาสปอยหนังให้รับชมกันเหมือนเดิมเลยสำหรับเรื่อง Project Wolf Hunting เรือคลั่งเกมล่าเดนมนุษย์ ก่อนจะไปดูขอกำลังใจจากผู้ชมด้วยการกดไลค์ให้กันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมสปอยกันเลย หนังเปิดมาที่การขนย้ายของผู้ร้ายข้ามแดนจำนวน 17 คน หนึ่งในเหยื่อที่ถูกกระทำเนี่ยก็บุกเข้ามาพร้อมกับระเบิดเต็มกระเป๋า จากนั้นลุงแกก็กดระเบิดบึ้มกระจุยทำให้การขนย้ายนักโทษครั้งนี้เนี่ยจึงล้มเหลว จากนั้นพวกเขาเลยเปลี่ยนวิธีโดยการขนย้ายผ่านทางเรือแทน โดยเรือสินค้าจะขนย้ายและเดินทางจากฟิลิปปินส์ไปถึงเกาหลี และนักโทษทั้งหมดก็เดินทางมาถึงท่าเรือ ในทั้งหมด 47 คนเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่คนที่ได้รับหมายแดงเป็นพิเศษ นักโทษที่ชื่อว่าพักจองดู มันก็กวนตีนผู้กอง เหมือนว่าสองคนนี้จะเป็นโจทย์เก่ากันมาก่อนทำให้ผู้กองเนี่ยโมโหเลยซัดหน้ามันไปหลายที ในขณะเดียวกันหมออาสาก็มาถึงเหตุผลที่ต้องใช้หมออาสา เพราะว่าหมอและพยาบาลของตำรวจเนี่ยต่างถอนตัวกันหมด เพราะพวกเขากลัวนักโทษเหล่านี้ เพราะจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งที่แล้วด้วย พอผู้กองกระทืบเสร็จทั้งหมดก็ขึ้นมาบนเรือ ผู้การโอก็พาหน่วยพิเศษของเขาเนี่ยเข้ามาจัดการดูแลปฏิบัติการนี้ด้วยตนเอง เหล่านักโทษก็ถูกจำแนกตามห้องและล็อกเอาไว้ หมอก็ทำตัวมีพิรุธและแอบหยิบอุปกรณ์ใส่ถุงไม่ให้พยาบาลรู้ ส่วนพยาบาลสาวคนนี้ก็สวยมากบอกเลยว่าเด็ดเอาเรื่องค่ะ จากนั้นพวกตำรวจเนี่ยก็เอาอาหารมาให้นักโทษ ใครจะกินก็กิน ไม่กินก็ทิ้งเอาไว้ ด้านหมอเนี่ยก็แอบลงมาที่ชั้นล่างของเรือ แล้วเหมือนว่าเขาจะแอบเข้าประตูลับไป และสิ่งที่หมอเจอในห้องลับก็คือร่างของนักโทษที่นอนแน่นิ่งอยู่ สภาพหน้าตาของเขาเละ ลูกตาสองข้างถูกเย็บติดเอาไว้ด้วยแม็กขนาดใหญ่แถมในปากเนี่ยยังเต็มไปด้วยหนอน แต่แปลกมากที่เขายังไม่ตาย หน้าที่ของหมอคือการฉีดยาสลบให้เขาทุกๆ 6 ชั่วโมง ส่วนทีมผู้การโอ มีหน้าที่ติดตามสถานะของเรือไปให้ถึงเกาหลีอย่างสวัสดิภาพ ส่วนพักจองดูเนี่ยมันก็ใช้โอกาสที่ตำรวจเผลอคลายกิฟหนีบกระดาษออกมา แล้วเราจะเห็นว่าหนึ่งในผู้อาสาที่มาช่วยงานเนี่ยก็มีท่าทีแปลกๆ เขาก็พาพวกเนี่ยมาทำอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นก็คือการเตรียมอาวุธ จากนั้นภาพก็เล่าย้อนว่าไอ้พวกนี้ไม่ใช่พวกอาสาธรรมดา แต่เป็นลูกน้องของพักจองดูแฝงตัวมานั่นเอง ในที่สุดพักจองดูเนี่ยมันก็ไขกุญแจมือจนได้ จากนั้นมันก็ส่งกิฟหนีบกระดาษให้เพื่อนร่วมห้อง พวกลูกน้องของพักจองดูเนี่ยก็โดนจับโปะได้ แต่พวกมันก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีฆ่าตำรวจตายอย่างรวดเร็วต้องบอกผู้ชมไว้ด้วยนะคะว่าทั้งคลิปเนี่ยแทบจะเป็นขาวดำทุกฉากที่มีการต่อสู้แบบเลือดสาด เสร็จแล้วพวกเขาก็เอาศพเนี่ยมาซ่อนไว้ในห้องแช่แข็ง จากนั้นก็ตรงมาที่ห้องควบคุม และยึดเรือเอาไว้พร้อมกับตัดสายสัญญาณทิ้งทุกอย่างทำให้ GPS ของผู้การโอเนี่ยหายไป ทุกช่องทางติดต่อถูกตัดขาดทั้งหมดนักสืบสาวดายอนก็รู้สึกผิดปกติเพราะเธอวอหาทีมแล้วก็ไม่มีใครตอบเธอเลยตัดสินใจจะออกไปดูพอเธอออกไปนักโทษในห้องขังเนี่ยก็ขอเข้าห้องน้ำด้านเพื่อนร่วมห้องของพักจองดูก็ไขกุญแจเสร็จแต่มันก็ดันทำกุญแจมือกระแทกกับเหล็กจนตำรวจเนี่ยได้ยินแล้วเดินเข้ามาดูไอ้พักจองดูมันก็ไม่มีทางเลือกมันเลยลุกขึ้นกระทืบตำรวจแล้วก็กัดหูเขาไปหนึ่งข้างจากนั้นลูกน้องของมันเนี่ยก็โผล่มาพอดีจนเกิดการต่อสู้แบบเลือดสาดขึ้นพอกระทืบตำรวจเสร็จมันก็คายหูของเขาออกมาแล้วพูดว่าหูเหนียวชะมัดไอ้หมอนี่มันโรคจิตสุดๆแก๊งนี้ลูกน้องกับลูกพี่เนี่ยโหดพอๆกันเลยจากนั้นผู้การโอก็เลยสั่งให้ทำทุกวิถีทางให้หาเรือให้เจอให้ได้ไอ้พักจองดูมันก็มายืนฉี่ใส่ศพของตำรวจที่มันเพิ่งฆ่าไปหน้าตาของมันไม่สลดและดูไม่มีความรู้สึกผิดในการฆ่าคนเลยตัดไปที่ดายอนก็บังเอิญเจอกับหมอที่กลับขึ้นมาพอดีแล้วเธอก็เจอกับผู้กองที่กำลังออกตรวจเขาบอกว่ากำลังจะไปดูพวกที่เหลืออยู่พอดีแต่พวกเขาเนี่ยก็เหลือบไปเห็นคนที่ปีนขึ้นไปตัดสายสัญญาณทั้งหมดเลยตัดสินใจไปที่ห้องควบคุมซะก่อนมันก็มีนักโทษคนหนึ่งพูดถึงดายอนพักจองดูมันเลยกราดไปหนึ่งชุดแล้วบอกว่าดายอนเนี่ยเป็นของฉันและนี่ก็คือที่มาของคำว่ายิงก่อนถามจากนั้นมันก็หันไปเห็นนักโทษคนหนึ่งพักจองดูก็บอกว่าไอ้หมอนี่มันคนดังนี่หว่าลีโดอิลหน้าใสแต่ใจโหดมันก็บอกว่าผ่านมาเป็น10 ปีแล้วแต่ทำไมแกไม่แก่ลงเลยวะโดอิลเลยถามว่านายคิดจะทำอะไรพักจองดูมันเลยบอกว่าตาบอดหรือไงพวกเราก็กำลังจะแหกคุกหนีกันยังไงล่ะโดอิลไม่สนแล้วบอกว่าเขาจะกลับไปเกาหลีตามเดิมแต่ด้วยจำนวนคนแล้วโดอิลไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต่อรองได้ตัดฉากไปที่พวกผู้กองเนี่ยก็มาที่ห้องควบคุมและปะทะกับกลุ่มผู้ร้ายพักจองดูมันก็เปลี่ยนชุดแล้วตรงไปที่ห้องเครื่องพร้อมกับบังคับให้โดอิลเนี่ยตามมาด้วยทางด้านผู้กองก็ยิงสวนกับผู้ร้ายอยู่เรื่อยๆไอ้โจรมันก็เลยจับคนขับเรือเนี่ยมาเป็นตัวประกันดายอนก็ใช้ทีเผลอพุ่งไปสกัดสุดท้ายพวกเขาก็สามารถจัดการมันลงได้หมอที่ได้ยินเสียงปืนก็รีบหนีเข้ามาในห้องด้วยความตกใจและเขาก็เจอว่าพยาบาลสาวกำลังนั่งซดเบียร์อยู่คนเดียวแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ในห้องลับของเรือมันก็มีเลือดหยดมาจากด้านบนลงมาที่ร่างของนักโทษที่นอนอยู่และสิ่งนี้มันก็ได้ปลุกชายคนนี้ขึ้นมาด้านพักจองดูและพวกลูกน้องเนี่ยก็มาถึงที่ห้องเครื่องจากนั้นมันก็จัดการช่างในนี้ทิ้งจนหมดเหลือไว้แค่หัวหน้าช่างเพื่อถามว่าโทรศัพท์ดาวเทียมอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่ามันอยู่ในห้องควบคุมเครื่องยนต์พักจองดูเลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปจัดการซะผู้กองก็มาเห็นสภาพห้องขังที่ไร้ซึ่งนักโทษทิ้งไว้แค่รอยเลือดของลูกน้องของเขาจากนั้นพวกตำรวจที่เหลือก็ตามมาสมทบหัวหน้าช่างที่หมดประโยชน์พักจองดูมันก็จะลงมือปิดชีพเขาแต่โดอิลเนี่ยก็ห้ามเขาเอาไว้และพวกตำรวจก็โผล่มาพอดีแต่พักจองดูมันไม่มีท่าทีกลัวเลยสักนิดหัวหน้าช่างก็ห้ามไม่ให้ใช้ปืนในห้องนี้เดี๋ยวเรือมันจะหยุดแล่นพักจองดูมันก็เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปหยิบอาวุธแล้วก็ซัดตัวต่อตัวกับผู้กองจากนั้นก็เกิดการปะทะกันขึ้นในขณะที่กำลังวุ่นวายนักโทษที่อยู่ในห้องลับเนี่ยก็กระโดดลงมา พี่แกถีบทีเดียวหน้าอกยุบตัวปลิวไปนอกเรือเลยพอเห็นแบบนั้นทุกสายตาก็จับจ้องมาที่เขาโดยนักโทษคนนี้เขามองเห็นผ่านอุณหภูมิความร้อนเขาเรียกชายคนนี้ว่าอัลฟาแล้วกันค่ะอัลฟาก็เดินลงมาทีละก้าวและเปิดฉากไล่ซัดทุกคนที่ขวางหน้าพี่แกเนี่ยใช้มือเดียวกระชากหน้าอกออกมาได้ทั้งแผงเลยนะโหดเกินแม้แต่กะโหลกแข็งๆก็ใช้มือเปล่างัดออกมาได้แบบชิวๆด้านผู้กองก็เข้ามาลองของแต่ก็โดนต่อยไปหมัดเดียวกระเด็นพักจองดูเนี่ยก็กราดยิงแบบยับๆแต่ไม่โดนอัลฟาเลยสักเม็ดจากนั้นอัลฟาเนี่ยก็ตามมาล่าพักจองดูเขาก็ใช้ค้อนฟาดพักจองดูอย่างหนักหน่วงในจังหวะนั้นในพักจองดูเนี่ยมันก็ตะโกนออกมาด้วยความโมโหจากนั้นก็โดนค้อนทุบหัวกระจุยผู้กองเป็นคนเดียวที่รอดจากน้ำมือของอัลฟามาได้โดอิลก็ดูไม่ตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นเลยจากนั้นเรือก็ดับเป็นที่เรียบร้อยอัลฟามันก็ลงมาเก็บงานผู้กองแต่โดอิลเนี่ยก็เข้ามาช่วยเอาไว้แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นหมายเลขที่สลักไว้บนหน้าอกของอัลฟาเป็นเลข 0712 ดายอนก็รีบพาผู้กองหนีแต่อัลฟาก็ตามมาปาดหน้าเธอไปหนึ่งทีผู้กองก็โดนด้วยโดอิลก็ตามมาช่วยเปิดโอกาสให้ดายอนยิงอัลฟาไปหนึ่งนัดแต่นัดที่2อัลฟาก็โชว์ล้วงกระสุนออกมาจากหัวไหล่แบบสดๆแถมแผลยังสมานได้เหมือนกับวูล์ฟเวอรีนแล้วมันก็รีบวิ่งมาง้างประตูเอาไว้แต่โดนโดอิลเนี่ยเตะไปหนึ่งทีกระเด็นอัลฟามันก็ได้แต่ยืนมองด้วยความแค้นทางด้านผู้การโอก็หาภาพของเรือได้แล้วแล้วเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเขาก็ได้รับสายจากหัวหน้าสั่งให้ผู้การโอเนี่ยไปลงพื้นที่ด้วยตัวเองและรีบพาอัลฟากลับมาให้ได้โดยในฉากนี้เราจะเห็นว่าหน้าอกของหัวหน้าเนี่ยก็มีหมายเลขสักเอาไว้เหมือนกันเหมือนที่ตัวของอัลฟาผู้การโอที่ขัดคำสั่งไม่ได้เขาเลยระบายอารมณ์ออกมาเขาต่อยกล่องเหล็กทีเดียวทะลุแถมลูกกระตาของพี่แกเนี่ยยังกลายเป็นสีเขียวอีกต่างหากมันแปลว่าไอ้หมอนี่เนี่ยก็มีของเหมือนกันนักโทษหญิงที่ขอเข้าห้องน้ำเธอก็ได้ล็อกตำรวจไว้แทนแล้วก็นั่งปลดทุกข์อย่างสบายใจจากนั้นแฟนของเธอเข้ามาช่วยคนขับเรือที่เหลือรอดอยู่ก็พยายามเอาเรือชูชีพหนีแต่พวกเขาก็โดนอัลฟาเก็บจนเรียบด้านพยาบาลที่อาบน้ำเสร็จเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆเลยรีบลุกไปปลุกหมอแต่เธอก็พบว่ามันเป็นเสียงของเรือชูชีพที่หลุดลงมากระแทกกับเรือแต่ทันใดนั้นเองอัลฟาเนี่ยก็โผล่มาจัดการเธอไปอย่างน่าเสียดายหมอที่เห็นแบบนั้นก็หนีเตลิดมาจนเจอกับกลุ่มของผู้กองพอดีเขาก็เลยเล่าเรื่องอัลฟาให้ฟังผู้กองก็บังคับให้หมอพูดออกมาให้หมดหมอบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาแค่มาทำตามคำสั่งเพราะค่าตอบแทนมันสูงผู้กองเลยถามว่าใครเป็นคนสั่งหมอก็บอกว่าบริษัทอีออนเจเนติกซึ่งเป็นบริษัทผลิตวิตามินชะลอความแก่และเขาก็บอกว่าที่ห้องลับเนี่ยมันมีคนของบริษัทนั้นอยู่ด้วยพวกเขาน่าจะรู้ทุกคนเลยตัดสินใจลงไปที่นั่นอัลฟามันก็ตามมาเก็บงานนักโทษที่เหลือโดนกันหมดไม่เว้นแม้แต่ตำรวจที่ถูกล็อกเอาไว้แต่มันก็มีนักโทษรอดไปได้2คนก็คือคู่รักกอนเบกับมายองจูพอมาถึงห้องลับพวกเขาก็พบว่าคนของบริษัทเนี่ยขิดกันไปหมดแล้วหมอก็เริ่มทำแผลให้คนเจ็บดายองก็ไปเจอประวัติของอัลฟาในประวัติเขียนว่าเขามีชื่อว่าคิมฮันกยูเกิดในปี 1911 ซึ่งเวลาปัจจุบันในเรื่องอยู่ในปี 2022 เท่ากับว่าตอนนี้อัลฟาเนี่ยมีอายุ 111 ปี ในปี 1943 อัลฟาถูกบังคับให้ไปเข้าร่วมกองทัพญี่ปุ่นเพื่อไปรบกับฟิลิปปินส์เขาเสียแขนหนึ่งข้างในสงคราม จากนั้นก็ถูกขังในค่ายของญี่ปุ่น อัลฟากลายเป็นหนูทดลองในการสร้างมนุษย์สังหาร และเขาคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุด กอนเบและมยองจูก็หนีหัวซกหัวซุนเข้ามาในลิฟต์ อัลฟาเนี่ยก็กระโดดตามลงมาอยู่ดี หมอก็ไปเจอข้อมูลเพิ่มเติมว่าอัลฟาแสดงความรุนแรงสุดขีดแบบไม่เลือกหน้า มันเป็นผลข้างเคียงมาจากการผ่าตัดสมอง และผลจากการได้รับความเจ็บปวดแบบต่อเนื่อง อัลฟาก็ยิงยัดลงไปในลิฟต์รัวๆ หมอก็บอกต่อว่าอัลฟาเนี่ยตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวที่คุกคาม และอุณหภูมิร่างกายที่เปลี่ยนไป เขาจะมีลักษณะพันธุกรรมแบบหมาป่า มีความไวต่อเสียงและกลิ่น ร่างกายของเขามีความแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาถึง 5 เท่า โปรตีนของอัลฟาจะไม่แสดงความเสื่อมสภาพที่มีความสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้น และเป็นกุญแจแก้ไขในการชะลอวัย และเพิ่มอายุขัยให้มากขึ้น และภาพก็ย้อนไปในวันที่อัลฟาเนี่ยผ่าตัดเป็นครั้งสุดท้าย ทหารญี่ปุ่นก็ต่างลุกขึ้นปรบมือ แต่เสียงปรบมือของพวกเขาเนี่ยมันได้ปลุกอัลฟาขึ้น และเขาก็ทำการกระทืบทุกคน ตัดมาที่ปัจจุบันอัลฟามันก็กระทืบลิฟต์เป็นรูและโผล่หน้าเข้ามา จากนั้นมันก็คว้าตัวกอนเบขึ้นไป ผู้กองที่มาเจอก็รีบลากตัวมยองจูออกมา กอนเบก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายลังอัลฟาเอาไว้จนทั้งสองเนี่ยตกลงไปพร้อมกับลิฟต์ทางด้านผู้การโอก็พาลูกน้องขึ้นหอมาด้วย แล้วดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะมียาที่ทำให้มีพลังเหมือนกับอัลฟาด้วย ผู้กองก็พามายองจูมาแอบในห้องแช่แข็ง ส่วนตัวเขาก็ออกไปซัดกันแบบตัวต่อตัวกับอัลฟาผู้กองก็โดนกระทืบเละ แต่ก่อนตายเขาก็ได้ทำอย่างสุดความสามารถ ผู้กองสามารถเอาแขนอัลฟามาได้หนึ่งข้าง หลังจากจัดการผู้กองได้อัลฟาเนี่ยก็มาดูที่ห้องแช่แข็ง มายองจูก็แกล้งตาย มันอาจเป็นเพราะอุณหภูมิของเธอที่คงที่ หรือไม่ก็เป็นเพราะเธอเนี่ยไม่มีท่าทางเคลื่อนไหวที่เป็นการคุกคาม อัลฟาเลยมองข้ามเธอไป พอเธอหนีออกมาก็เจอกับหน่วยของผู้การโอพอดี แต่ผู้การเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนักโทษ และเป่าเธอทิ้งไปเฉยเลย ดายอนที่มาเจอก็โดนเป่าไปด้วยอีกคน โดอิลที่ตามมาและเห็นแบบนั้นก็ค่อนข้างโมโหมาก แล้วเขาก็พุ่งมาหาผู้การโอทันที ผู้การโอก็ถามว่าแกเป็นใคร โดอิลก็บอกว่าแกไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ยังโสมมเหมือนเดิม ผู้การโอเลยฉีกเสื้อของเขา และพบว่าโดอิลเนี่ยก็มีรอยสักอยู่ที่หน้าอกเหมือนกัน จากนั้นผู้การก็จำโดอิลได้ทันที ผู้การบอกไม่เจอกันนานเลยนะ แล้วภาพมันก็ย้อนว่าจริง ๆ แล้วโดอิลเนี่ยตั้งใจขึ้นมาบนเรือ เพื่อที่จะแกะรอยหาไอ้พวกผู้การโอนี่แหละ แล้วเราจะพบว่าไอ้ผู้การโอนี่แหละที่เป็นคนทำให้โดอิลเนี่ยเป็นแบบนี้ หนูทดลองทุกตัวตายหมด โดอิลก็เช่นกัน แต่เขามาฟื้นขึ้นอีกที ตอนกำลังเป็นอาหารหมู โดอิลที่หนีมาได้ก็มีชีวิตใหม่และมีครอบครัว แต่ไอ้ผู้การโอมันก็ตามมาฆ่าครอบครัวของเขา มันเป็นเหตุผลที่ทำให้โดอิลเนี่ยแค้น ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง เราเสร็จอัลฟาก็โผล่มา โดอิลและอัลฟาก็ลงมือโจมตีผู้การโอพร้อมกัน แต่พวกเขาไม่ได้ร่วมมือกันนะแค่ออกสเต็ปพร้อมกันเท่านั้น อัลฟาก็ไม่สามารถสู้ผู้การโอได้แม้แต่น้อย แล้วเขาก็โดนผู้การโอเนี่ยเชือดคอไก่ ตอนนี้เหลือแค่ผู้การโอกับโดอิลทั้งสองก็เปิดฉากต่อสู้กันเป็นครั้งสุดท้าย โดอิลก็เหมือนจะเสียท่า แต่ทั้งสองเนี่ยก็แลกหมัดแลกมีดกันพักใหญ่ สุดท้ายผู้การโอก็โดนก้านคอลอยออกนอกเรือ แต่โดอิลมันก็ไม่ยอมง่ายๆ มันก็กระโดดตามลงไปซัดต่อ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเกาะที่ขังมนุษย์สังหาร มันก็มีเด็กที่หน้าตาคล้ายโดอิลอยู่ด้วย และหนังก็ย้อนไปในวันที่ผู้การโอมาฆ่าครอบครัวของโดอิล ความจริงแล้วเขาไม่ได้ฆ่าเด็กคนนี้ เพราะเหมือนว่าลูกของโดอิลเนี่ยจะมีเชื้อของเขาอยู่ด้วย ซึ่งทารกคนนั้นก็คือเด็กคนนี้นั่นเอง ในตอนจบโดอิลก็รอดจากกลางทะเลมาได้ แล้วขึ้นมาที่ฝั่งของเกาะแห่งหนึ่ง และโปรเจกต์ Wolf Hunting ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ บทหนังเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ส่วนใหญ่จะเน้นฉากแอคชั่นเลือดสาดซะมากกว่า ถ้าเพื่อนๆอยากไปดูเต็มๆเรื่อง ก็ดูได้ที่ Netflix นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ